สวัสดีค่ะ โคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2567 ได้มาทำการจัดส่งโรตารี่ ติดกับรถไถยันม่า 35 แรงนะคะ ให้กับลุงแซม ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ ค่ะสำหรับโรตารี่ใส่กับรถไถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นโรตารี่ FTR 1854X ตัวนี้จะเป็นโรตารี่รุ่นใหม่นะคะ Gen 3 ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของลุงแซมนะคะ ที่ได้เลือกใช้โรตารี่ฟาร์มเทคกับทางโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ค่ะ
ค่ะโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์นะคะลุงแซมนะคะ ลุงแซมคะ ทำไมถึงเลือกใช้โรตารี่ฟาร์มเทคคะ
ขอเสียงดังๆหน่อยนะครับ
ก็มั่นใจในคุณภาพนะครับ ดูวัสดุแล้วก็เหล็กหนาดีนะครับน็อตที่ประกอบก็ได้มาตรฐานครับแข็งกว่ามาตรฐานทั่วไปนะครับน็อต 10.8 10.9 นะครับ แล้วก็โซ่ก็ใหญ่ครับ แล้วก็มีระบบดูน้ำมันเครื่องหัวเกียร์ด้วยครับ หัวเกียร์ก็ใหญ่ดีครับ ก็มั่นใจในคุณภาพของวัสดุที่ทางฟาร์มเทค
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่
นำมาทำนะครับแล้วก็
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วย
ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็เทียบกับเจ้าตลาดก็ คุณภาพกับราคาก็ น่าจะราคาคุ้มค่ากว่านะครับ ก็เลยเลือกใช้ของฟาร์มเทคครับ
ค่ะลุงแซมคะลุงแซมรู้จักโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ได้จากช่องทางไหนคะ
ครับก็ search ฟาร์มเทคแล้วก็มีเพจของ โคกินตั้งกับทาง
ทางร้าน
YouTube นะครับ ก็ได้ติดต่อไปที่ทางร้านนะครับ ทางร้านก็ ไม่ต้องมัดจำนะครับ ก็นำมาส่งถึงที่เลยนะครับ ก็บริการดุจญาติมิตรครับ ก็ได้เป็นญาติมิตรกันนะครับ ก็มีปัญหาก็ปรึกษาได้ตลอด นะครับ ก็เลยมั่นใจในของร้าน โคกินตั้งนะครับถูกต้องนะครับช่างต้องครับ
ค่ะ
สยาม
ทางร้านของเรานะคะไม่ต้องมัดจำส่งปลายทางค่ะเก็บปลายทางค่ะและนะคะพิเศษนะคะทางร้านของเรานะคะสามารถจัดสินเชื่อกับสินเชื่อศักดิ์สยามได้นะคะท่านใดที่เงินไม่เพียงพอนะคะสามารถจัดสินเชื่อกับศักดิ์สยามได้ทั่วประเทศค่ะวันนี้ขอขอบคุณลุงแซมมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคลิปหน้านะคะจะเจอกันที่ไหนนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ศรีสะเกษ
อ่ะเข้าร่ม
<laughs>